น้ำไง
นี่
หืม
นี่หาดสวยทรายขาว
อืม
หรือหาดเจ้าหลาว
หาดเจ้าลาวเหรอ
เฮ้ย
คนเยอะมาก เยอะมากเลยค่ะ คนหลายขนาดค่ะพี่น้อง
คนหลายคนหลายวันอาทิตย์มื้อนี้วันหยุด
อืม
คนหลายทำบุญแล้วกับมาเที่ยวทะเลครับ
เนาะ อืม น้ำสะอาดสะอาดค่ะพี่น้อง พูดติ
นี่คนท่าป่ะเนี่ยพี่
ฮะ ทะเลเดียว
ทะเลเดียว มีคนคนท่าไหม อุ้ยอยากนอน
อ่ะทายเอาอิ๋วเนี่ย ยายมันขึ้น
ฟังนี่ย้อนแสงครับย้อนแสงยังงามอยู่
ยอดแสงงาม
เออ
โอ้พระเจ้าหวัง
จะได้หาดเจ้าหลาวครับ
จากไปว่าหัว
ย้อนแสงยังงามอยู่ครับ
เดี๋ยวนั่งหน่อยนั่งหน่อยนะขอนั่งหน่อยนะ
นั่งดินั่งดิ นั่งดิ นั่งดิ
ขอนั่งหน่อยนะ
เนี่ยงามครับงาม
โอ้ย
ทำบุญนะครับมา มาเนี่ยครับมา หาดเจ้าหลาวครับจังหวัดจันทบุรีครับ ครับ มาย่างเด่นครับมาย่างเด่นมากินอาหารนี่เล็กๆน้อยๆนี่ ครับ
น้ำเข้มถือ ต้องใช่
กำลังแดดจ้า
มันห่อน
อืม เนี่ยไปทายหาดเจ้าหลาวกัน
ยา
เจ้าหลาวเจ้า เจ้าหลาวครับ จังหวัดจันทบุรี โอ้โอ้น้ำขึ้นน้ำขึ้น ครับ เจ้าหลาว สวยชายขาว ไปเจ้า น้ำกำลังขึ้นครับยามมื้อแลงช่วงนี้ก็สามโมงเกือบสี่โมงแล้วครับ บรรยากาศ เจ้าก็มากินอาหารนะครับ โอ้ ไปถึงไกลเลย เอ้า เขานั่งอยู่ทางไหนอ่ะ <coughs> เป่ายางเป่ายางมันสิมา โอ้บรรยากาศกำลังงามครับ ไปเจ้านะครับ
มืดบ่มืดเลยแม่นบ่
แจ้งแล้ว
ฮะ
แจ้งแล้ว ครับ มานั่งถาครับนี่
อืม
กำลังถาอาหารอยู่ครับ
กำลังถาอาหารอยู่ค่ะ กำลังถาอาหารอยู่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ฮ้อน ยังบ่ทันมาอยู่ค่ะ ก่อนสิไปกะ สวัสดีเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าอิ๋วอินดี้เนี่ยเด้อค่ะ
มาส่ง ส่งลูกซ้ายครับ
ค่ะ
จันทบุรีครับ
มาจากจันทบุรี
อาหาร
คุณ อีกคุณตาไปไหนแล้วคุณตา คุณตาเดินไปไหนละ กดไลค์กดแชร์ป้าอิ๋วในเด้อค่ะ อย่าลืมเด้อ ขอขอบพระคุณล่วงหน้า พี่น้องทั้งหลายค่ะ
กดไลค์กดแชร์